ตรงเนี้ยขึ้นมาเลย
ให้ไปนั่งก่อน
โอ้ย แล้วเดินเบาๆมันดีดใส่หลังนะ
คืออีกเส้นทางมาใช้ ฮะ
มันดีดใส่หลังตัวเอง
เสื้อทั้งเลอะเหรอ
เออดิมันจะดีดแรงเดินเบาๆ
โอ้ เฮ้ยตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่า ดูจากการประเมินแล้ว
อ้อขึ้นมาครับผม ผมว่าสนุกดีนะ
น่าจะใส่ยีนมานะ
เละ
กันเลอะ
ยีเนี่ยนะกันเลอะ เตะเท้าเลยนี่
ผมไม่มีที่เหยียบอีกแล้ว
อ่ะเอาพี่เหยียบตัวปะ
ต้องจะออกอย่างเดียว ไม่มีที่เหยียบตะคริวกิน ไป
โอ้เดี๋ยวเป็นการโฆษณารถเลยนะครับอ่านี้ผมกำลังขับอ่าตัว
เอ็มที ร้อยยี่สิบห้า
M ตัว เอ็มทีเอ็ม
ยามาฮ่าครับ
ที หรือ เอ็ม จี นะ เป็นของ Yamaha นะครับ
เออ
เป็นตัวออส
เครื่องแม่งอืดจริง ไม่ใช่อืดนะอืด คือมาคนเดียวสบายๆครับแต่สองคนลำบากนิดหน่อย รีบไปรีบไป โอ้หลบหลบไม้ไผ่ครับหลบไม้ไผ่ ยิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มตอนนี้ยิ้ม ประเมินสถานการณ์ลำบากมาก
โอ้สบายแล้วมั้ง
อยาก อยากจะ
ต่อจากนี้น่าจะสบายแล้ว
คือตอนนี้รถ ผมอาจจะต้องเข้าคาแคร์ก่อนส่งคืนนะครับ
อะไร ไม่ต้องเข้าหรอก
ส่งคืนเงี้ยเลย
เออ
จริงไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย อ่า
เออจากการประเมินแล้ว
เพราะว่าขวาสวยกว่า
ขวาไปดิออกง่ายๆออกตรงนู้นไม่ได้ แต่จะไม่มีที่ไม่มีที่ยัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว จะสไลด์หน่อย เล็กน้อยเล็กน้อยขามันต้องลงแล้ว
ไปไปไป
คนซ้อนต้องทำเหมือนขาเป็ดอะครับรุ่นนี้
พอกันครับข้างหน้าข้างหลังอ้าว ซ้ายย่างขวาย่างครับผมบอกเลยครับคนขับค่อนข้างจะปวดแขนนิดนึง เก่งมากๆเนื่องด้วยน้ำหนักรถอ่าน้ำหนักรถน้ำหนักคนสองคนด้วยครับ
โอ้ โอ้
ไหนจะ
แค่นี้